บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับพี่น้อง นี่ ช่างเจจัดให้ครับ ปลายท่อของเรามาแล้ว
เอาตลับเมตร
นี่เริ่มเลยครับ เริ่มบรรเลง
ตัวบานนั่นเลย ตัวบานนั่นเลยทม
เสียบบ่
เลย เดี๋ยว วัดสวมก็ได้สวมไปได้ตัว เองต้องโตนี่ให้มันตรงก่อน
เอานี่ เดี๋ยวช่างเจกำลังตั้งให้ครับ แฝด3มาแล้วครับ โอ้ เอ้ยช่างเจมันต้องอันนี้ดิ
อะไร
ปลายมันต้อง บิดไม่นี่อย่างงี้เนี่ย ได้ไหม ถ้าอย่างงี้เหมือนมันเชิดเลย
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เชื่อม
อ๋อ
ผมวัดตัดเฉยๆ7 เซน7 เซนอ่ะ
7 เซน เอา โน่ ลั่นไหมนี่ช่างเจ ฮะ
อ่ะ
ลั่นไหมนี่
น่าจะต้องยาวกว่านี้อ่ะ
<laughs> อะไรยาว
ท่อ
ผมเซ็นนะยาวกว่านี้ผมเซ็นนะ
<laughs> 7 เซน ดู
โอ้ไม่ไหวเลย แค่นี้ก็เขาจะให้นอนนอกมุ้งแล้วนี่
จะให้โดนลงมือ
ดูนะเขาจะขึ้นรถโดยสารกลับแล้ว
<laughs>
ตัวนี้เขาทำมาอย่างนี้มันเป็นสูตรเขาเหรอ
4 นิ้ว
ฮะ
เป็นรางดัดเนาะตามรางดัดเขา
นั่นแหละมันเป็นสูตรใช่ไหม
นี่แหละ
แล้วทำไมเราไม่ใส่ข้องอ มันไม่เท่ป่ะ
มันไม่ดังมั้ง เคยลองแล้วระหว่างโคโง่กับดัด
นะ
สู้ดัดไม่ได้หรอก
อ๋อ นี่มันแพรดนะ
นั่นแหละ
เอาจัดไปครับ
ดัดดังดีกว่า
ช่างเจ นี่ครับเป็นช่างพูดยังไงก็ได้ครับ ตัวเอาแต่เงินเหรอครับ
ต้องถอดเส้นนะ เดี๋ยวต้องทำใหม่ที่มันเลย
อ่ะเดี๋ยวต
นี่ใส่เป็นไม่รู้ตัว
้องแก้ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้มันรั่วนะครับทุกคน
ช่วยก่อนเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
เดี๋ยวจะให้ช่างเจแก้ตรงนี้ให้นะครับ
ค่อยทำอันนี้ก่อน
ช่างเจบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้จะแก้ใหม่ครับแล้วก็ ตรงหน้าแปลนก็รั่วนะครับ เพราะถ้ามันรั่วแล้วเสียงมันไม่ค่อยเพราะครับเนาะช่างเจเนาะ
นั่นแหละ
มันเหมือนรถท่อขาดอะใช่ไหม
เสร็จ
มันต้องให้มันสนิทครับ นี่ประมาณนี้ครับ เก่งรุดดากไหม เก็บขัดใส่เนี่ยนะ รวมไหม
เอายางมาเอายาง
เอามามัดนี่บ่ มัดเก่งบ่
ฮะ
นี่
โอ้ยยังใส่ปลาย
โอ้หนอ
เข็มขัดก็มีไม่ใส่ซื้อเบอร์เดียว
มี ก็ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนาะ
เอ้า ไปกลับบ้านนอน อยู่เลย
นี่ครับมาดูสูตรช่างเจครับนี่ ช่างเจสูตรไหนไม่รู้ครับ
สิ่งใดไม่รู้ทำไปทั่วมั่วไปหมด <laughs> เอ้า
เอางี้เลยป่ะ
เต็มพอดีเลย ถ้าตั้งอันนี้ไม่ตรงก่อนมันจะออกแค่สองรู
นะ
ถ้าใส่ไม่ได้
อ๋อ เอาไงก็เหอะลูกพี่ ผมอยากฟังเสียงแล้วเนี่ย แพทแพทแพทเลย
เนี่ย เมื่อเสียทุก
นี่มันช้าป่ะ
อันนี้เป็นเหล็กเลย
นะ ตรงนี้ใช้ CO2 เชื่อมนะครับ
เอาลูกบานบานนิดนึง โอ้โห
โอ้โอ้ โอ้
ไป เต็มมาเด้อเชื่อมทีเดียว
มาตรฐานครับ แฟด3 4 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น4 นิ้วเนาะช่างเกเนาะไม่ใช่3
สี่นิ้ว
ครึ่งเนาะ
สี่นิ้วสี่นิ้ว
4 นิ้ว 4 นิ้ว3 รูครับไม่รู้ว่าโอ้ บางคนก็บอกว่าแฟด3สวยบางคนก็บอกท่อเรียงสวยเอา เดี๋ยวผมจะ หาเงินมาทำให้ FC ดูทุกท่อเลยครับ
ใส่ทั้งเรียนใส่ทั้ง
ใส่ทั้งเรียงใส่ทั้งแฟด3เลย จะได้ FC จะได้ไม่ต้องเถียงกันครับ ไม่ไหวเลยนี่โอ้อย่าเบ้ยลูกพี่
ผมให้ไปเอาทรายอยู่ครับวิ่งมาร้านท่อเฉยเลย้
โอ ยหลอกกันแบบนี้มันก็ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ ดู
หลอกกันลากลูกมาเนาะ
อะไรเนี่ย ทำมาอีก
เพราะว่ารั่วนิดนึงเนี่ยเห็นรั่วเลยเนี่ยฮะ
ดูว่า
รั่วนิดเดียว
ถ้ารั่วมันต้องดำไหมเนาะ
ล้างมาเนาะ
<laughs> ถ้ารั่วมันต้องยิงดำเต็มนี่
เปลี่ยนไว้ แป๊บเดียว
หาเรื่องให้ผมเนี่ยหาเรื่องให้ผม หาเรื่องให้
นู่มันออกข้างเสาเลยเดี๋ยวเจ
รถผมรั่วหรือเปล่าผมก็ไม่เคยเช็คนะเนี่ย
เจมันต้องถอดตัวอื่นก่อนแล้วถอดออกมาด้วยกันมันออกข้างเสาเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนใส่น็อตนี้เลย
ตัวนี้นะ
ทุกตัวเลย
ใส่ยังเนี่ย
ทรงไม่ค่อยได้ว่ะลูกพี่
ไหน
นี่
มันติด
มันติดอ่ะ
ทรงมันเอ็นไม่สวย
ติดอะไร
นี่มันติดมันดำมันชันเกินอ่ะ ได้ตัดนี่ออกนิดนึงอ่ะ
โอ้เว้านิดนึงก็ได้ตัว
เบาแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย เบานิดนึง
ตรงนี้นะ
สีถลอกเลยดูอ่ะต้องไปเก็บสีช่างต่อใหม่นะนี่
ตอกนิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
นี่มีปัญหาไหมตรงนี้
มีปัญหาไง
โดนสาแหลกไหม
โดนอะไรสแลก
เนี่ยยางโดน
เอาแล้วมันโดนไหมล่ะเนี่ยมีตาไหมล่ะ
ไม่เวลาเราใส่หนักเข้าไปน่ะโดนไหม
โอ้ไม่มีหรอกเอาใส่หนักกี่เกี่ยวไรใส่หนักก็ยางก็เท่าเดิมนี่แหละ
จริงเหรอ
ใครบอกพี่
ไอ้คัน8 ล้อที่ทำมามันโดน
โอ้ยมันเผา6น็อตเด้
เออเพลา6น็อตเนาะอันนี้เพลา 8 น็อต
ของผมเผา 8 น็อตเออ มันต้อง8น็อต 19.5 ไปใส่6น็อต 19.5 มันก็ติดแล้วเนาะ
ก็เปลี่ยนแล้วแก้ยังไงทีนี้
ฮะ
แก้ยังไงเปลี่ยนกระทะตัวนี้ได้ไหม
แกก็ถอดเข็มขัดแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ถอดเข็มขัดออก
ไปอันนี้สาระหน่อยดิ
<laughs> สาระไม่มี
โอ้ เอาสาระหน่อยสิ
แก้พี่
เออ
ถ้าแก้นะ
เลยแนะนำให้เขาเปลี่ยนกระทะ
เออ เปลี่ยนกระทะแล้วถ้าพี่ล่ะ
ฮะ
ถ้าพี่ล่ะ <laughs> ถ้าพี่เปลี่ยนไหม
ไม่ต้องเอาช้อน
อ๋อเปลี่ยนแม่ครัวด้วยนะ
เปลี่ยนเมียใหม่เลย
โอ้อย่าเพิ่งลูกพี่เอ้ย
ยับดู ผมไม่ไปวิ่งงานให้ไปแต่เช้าไปขึ้นทรายดูครับ
โอ
โอ้ไม่ไหวเลยค้รับ
ลูกพี่เอ้ย
มีงานอะไร
อุตส่าห์บอกจังเจยกเลิกข้อความอย่างเร็วเลยกลับรถเลย
เหลืออะไรเนี่ยไหนโอ้ถอดมาทั้งเส้นเลยเหรอ
ถอดทั้งเส้นเลย เก็บให้หมด
เก็บให้หมดเลย
เนาะ เป็นไร
หกเหลี่ยม
อ๋อต้องถอดดีวะอยู่ตรงไหนหกเหลี่ยม
อยู่บนตู้เชื่อม
ทองเนี่ย
โอ้ตายเลยรอผมไปก่อนไป
แท่นโทรมาตามอยู่เนี่ย
เออ อุตส่าห์บอกคุยกับแท่นอย่างดีว่าเข้า3พ่วงใช่ไหม
ได้
แหมจิบหายแล้ว
ตอนนี้ ผมปลดเหลือ2พ่วงแล้ว
แบตล้อไปไหน
กับ8 ล้ออันนี้แหละ มันมีปัญหาตรงนั้นแหละเขาก็เลยไม่มาวันนี้นะ
อ๋อ ได้เลยแล้วคันนั้นล่ะ
ฮะ
ไปเอาแล้วบ่
ก็รออยู่
อ๋อเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
ได้
แม้อุตส่าห์ว่าจะดัน8 ล้อสักหน่อย
ยางอันนี้มัน 5,000เลยนะเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ยาง
โอ้ 3,500 3,500 ไอ้เพื่อนปลาเราเป็นคนผลิตยางนี่นะ จริง
มันหน้ากว้างดีนี่ลากลูกดี
ฮะ โอ้สุดยอดเลยเนาะเสียทียางหน้าซื้อมาผิดนะใช่ไหมเล็กอ่ะ
รับน้ำหนักได้ดี นี่นะ
เออ
อันนี้นะ
เล็ก
ไม่เป็นไรยางหน้า
เออ
ไม่เห็นมีรอยรั่วเลย
เล็กก็ดีแล้ว ไม่ต้องใช้หน้ากว้างหรอกยางหน้านะ
รู้อะ
มันต้านเยอะเด็ก
นั่นแหละ ไม่ผมอยากได้สูงกว่านี้ไง
ใช้ขนาดนี้ อ๋ออยากได้สูง
มันสูงไม่เท่ากันใช่ไหมนี่
โอ้ตัวแก้มเตี้ยเนาะ
มันเตี้ย แต่ยางนี่แพง
นี่นะ
แพงกว่านู่นนี่เส้นละ 5,000 อันนั้นเส้นละ 3,500 รั่วไหมรั่วข้างล่างดำปิดเลย
จะพาไป
ตัดเปลี่ยนไหมเชื่อมนิดๆพอ
เอาทรายไหม ดูพี่จะเข้าบ่อทรายได้ไหม
โอ้เอาผมไปฆ่าอีกแล้ว จะเอาผมไปฆ่าบ่อทรายอีกแล้วนี่ฮะ
เมื่อวานในกันนั้นยางระเบิดเกือบได้นอน
โอ้ตายเลยฮึ่มเลยวะ
สองเส้นเลย
นะ
ผมไอ้วุ้นเส้นหนึ่งผมเส้นหนึ่ง กะจะคลานเลย กะจะคลานอ่ะคลานไปหาร้านยาง ไม่รอด
ทึ่มเลยใช่ไหม
ตึ้มเลยครับ ระเบิด2 เส้นเลยครับหมดไป5,000 กว่า
เรียบร้อยครับ หมดไป5,000 กว่า ค่าวิ่งได้1,000 กว่า
หักลดเหลือ 1,300 เอา ไม่เหลือนะ
หมด หมดค่าวิ่งเลย
นี่ไปเนี่ยจะเจออะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
เดี๋ยวพาไปลุย
ผมไม่กลัวพี่
ร้อนอยู่
ผมไม่กลัว
เพราะว่าลูกเขา ยางใหญ่
นี่แหละมันได้เปรียบตรงนี้แหละพี่
ใช่
ไปดูดิไปพาไปดู
เดิมที่ซื้อมาเลยหรือว่าเปลี่ยนหมดแล้ว
ไหน โอ้นี่นะผมเปลี่ยนหมด
ฮะ
ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยดิ
ทำไมตังค์เยอะแท้
โอ้ปลาเหลาเคยธรรมดาที่ไหน
นี่
ปลาเหลาสั่งเปลี่ยนทุกคันเลยที่อูน่ะ
ก็
รถดำอะไรเรียนหมดแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยดูอะ
โอ้
หนวดยังไม่หลุดเลยนี่
เล่นของใหม่เลย
โหของใหม่เลย ดูอะรถผม ยางมันน่าจะมีปัญหาแหละพี่
โอ้สบายสบาย
เนาะ ใช้ลืมแล้วเนาะ
อันนี้ขอบอะไรนะ
ขอบ 22.5
22.5
ครับแต่แก้มเตี้ย
เตี้ยเตี้ย
ครับเตี้ยกว่านี้ก็มีนะ ที่แรกว่าจะใส่ 19.5 เหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันเล็กไปนะ มันกลัวลูกมัน
ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ตัวนี้
หนักเดี๋ยวนี้นะ7 ตันนะ
เท่าไหร่ 7
ดูเหล็กมันวะนี่ ใส่ของได้15
ให้มันเหลือสัก6เนาะ
เหลือสัก 6 สัก 5ไป
ทำยังไงให้มันลดเหลือสัก6สัก5ลดตรงไหน
รถตัวไหนเปลี่ยนฝาท้ายใหม่
เป็นฝาท้ายเหรอ
อันนี้เอาออกใส่สังกะสี
โอ้ หนาโพดเนาะ มันหนาเกินไหม
หนาเกินแล้วเนาะ
เนาะ
แต่มันทำแบกไง ดูเหล็กมันวะมีแต่แบบหนาๆทั้งนั้นเลยนี่ดู
7 ตันวะ
หนาเกิน 7 ตันน่ะลูกพี่
ใส่เนื้อได้เท่าไหร่นะ
ใส่เนื้อได้ประมาณ15มัน
5
6 ตัน 9อ่ะ100 โลอ่ะ7 ตันอ่ะ เนื้อได้15
ตัวยางก็ใหม่เลยโอ้โห เส้นเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เส้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้2,800
2,800เองยี่ความ
เอาลบตาเนาะ
อ๋อไม่มีตา
ไม่มีอันนี้น่าจะเป็นตราของปลาเหลาโดยตรงเลยตัวนี้
ยาวเท่าไหร่ครับนี่
ฮะยาว6 เมตร 50 6 เมตร
ยาว 6 เมตร
5
6 เมตร 5กว้างเท่าไหร่
กว้าง2 เมตร 50
2 เมตร 50
5 2 เมตร 55
2 เมตร 55
ใหญ่ยาวขนเยอะใส่ของตามน้ำหนักไม่เห็นน่ะ เหมือนไม่เห็นเลยแหละอยู่ในกล่องเล็กๆเอง
เห็นไหม เนาะ มันกว้างเนาะมันได้กว้าง
ได้กว้าง สบายเลยโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว